หรือจบจากที่ไหนมาครับแม่จบจากราชพัลลำปางค่ะแล้วก่อนที่จะมาทำตรงนี้ไปทำงานที่ไหนมาเลยไปทำงานที่เทศบาลโพพาค่ะกี่ปีครับนะสองปีค่ะแล้วก็ลาออกเลยใช่ค่ะลาออกแล้วก็มามาทำร้านนี้ค่ะลองทำเอาวิธีทำน้ำกาแฟรือเครือ่องดื่มทำยางไร,รหนูไปศึกษาจากติกตอกค่ะ ติ๊กตอกใช่ค่ะสาใช่ค่ะเนเชี่ยวชาญแล้วก็วทำเลยไม่ถึงขั้นเชี่ยวชาญค่ะ <laughs> ลองผิดลองถูกที่ร้านนี่มีขายอะไรบ้างที่ร้านมีส้มตำค่ะแล้วก็มีกว๋วยเตี๋ยวแล้วก็บีน้ำค่ะ,คะแล้วเปิดขายต,ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ,คะเปิดทุกวันเปิดทุกวันค่ะ เราเอาความรู้ตรงนี้เาที่ไหนคะความรู้นี่นะคะแนวคิดที่จะทําตรงนี้ใช่ไหมคะที่ทำกาแฟอ๋อที่ทํากาแฟหนูดูจากติ๊กต็อกค่ะหนูศึกษาใช่ค่ะหนูศึกษาเองค่ะหนูศึกษาจากติ๊กต็อกแล้วหนูก็หัดทําเองค่ะหัดทําแล้วก็หัดชงคนเดียวค่ะแล้วก็รสชาติก็ออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่ามีความม่นใจค่ะหนูก็ฝึกทําเองค่ะ จะลืมแหละเปิดถนักท่องเที่ยวหรือนักขิมสนใจจะเดินทางมาเส้นไหนมาทักมาที่มาเส้นกมแปก็มาได้ค่ะ39 44แล้วก็48ก็เข้ามาบ้านพอดีได้เหมือนกันค่ะบ้านพอดีนะค่ะชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านเดือดล้อคีค่ะเดือดล้อคีค่ะเดือดล้อคีเดือดล้อคีแปลว่าแปลว่าหลังบ้านค่ะ ที่บ้านพอดีนะ,ะติดต่อสอบถามเบอร์เลยเบอร์โทรได้ไหมค่ะ0631149763ค่ะย้ำอีกครั้ง0631149763ค่ะหรือติดตามที่เพจอะไรครับเพจล้อคีค่ะม,มาครั้งแรกเลยครับมาครั้งแรกค่ะได้แล้วเกาเหลาของเรา ไปนั่งกินริมน้ำชิลๆค่ะมาจากไหนมาจากบ้านส4ค่ะห่างที่มาที่นี่ห่างกันแค่สามกิโลนะคะบ้านพดีค่ะสั่งอะไรบ้างเนี่ยมีสั่งส้มตำปูปลาลูกชิ้นอาหารแต่ปูปลายังไม่มาบรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยค่ะลมลื่นเย็นสบายบรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะ เพิ่งมาค่ะครั้งแรกครัครั้งแรกค่ะค้ณปอมาคนีแล้วเราก็จะมาเรื่อยๆค่ะที่สั่งเพิ่มนะคะก็จะมีส้มตำปูปลาราเกาเหลาคะ่ะเกาเหลาค่ะมียากาศชิวๆ มาจากไหนกันครับเนี่ยมาจากโรงเรียนรวมไทยพัฒนาค่ะอ๋อแล้วหนูเห็นมาที่ร้านถูกมาอย่างไรครับเนี่ยถามคนที่เคยมาแต่เขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะตรงนี้หลงไปไหนที่เลยค่ะรว่าเขามาถูกค่ะแล้วรู้ได้ไงว่ามีร้านที่เนี่เยเห็นน้องๆที่พี่เขาแชร์ในโซเชียลแต่ว่า มีร้านเปิดใหม่ตรงนี้นะองอ๋อดูในโซเชียลใช่ค่ะตัดสินใจมาเลยมาเลยค่ะแล้วเคยมาไหมไม่เคยค่ะครั้งแรกครั้งแรกนะนี่เราีเอารถเข้าได้ใช่ถ้าอหัวยไปก็อได้นใช่อรไปไมลงไปไนู่น สวัสดีค่ะชื่อเนยนะคะเป็นคุณครูจากโรงเรียนรวมพายพัฒนา2ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เดอะรอคีคาเฟ่หลังบ้านค่ะตรงคาเฟ่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถวแถวหมู่บ้านพัดีค่ะบรรยากาศของคาเฟ่นะคะก็จะมี น้ำแล้วก็มีอาหารนะคะแล้วก็มีธรรมชาตินะคะเช่นน้ําตกทานน้านะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งนี้ได้เลยนะคะการเดินทางนะคะก็สะดวกนะคะมีถนนนะคะตัดผ่านได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องอทางที่เป็นหินลุกลังเลยค่ะขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่กันเยอะๆนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ตรงริมลำธารน,นะคะของบริเวณร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะตอนนี้นะคะก็จะมีเด็กๆนะคะกําลังเล่นน้ํากันอยู่ที่ลำธารน,นะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะไม่ร้อนนะคะถึงแม้จะมีแสงแดดลงมาแต่ก็ไม่ร้อนเลยค่ะ ครูกับที่เราเดินมาจากธรรมชาติที่ดีนดีค่ะธรรมชาติสวยตอนนี้นะคะธรรมชาติก็สวยมากเลยค่ะท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะคะลำธารก็ไหลยเย็นสบายค่ะค่ะตอนนี้นะคะอาหารที่เราสั่งก็ได้มาถึงแล้วค่ะก็จะเป็นน้ําที่สาคัญนะคะราคาไม่แพงด้วยจะได้ตกใจหรือว่า ราคาจริงหรือเปล่าคือราคาเริ่มต้นที่30บบาทเองค่ะอาหารก็ถูกนะคะน้ำก็ถูกนะคะขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวคาเฟ่แห่งนี้นะคะ